สวัสดีครับ พบกับผมนายเล็กสบาย CH นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปช่วงที่ 2 ของการ ทำบุญกฐินนะครับ เริ่มวันงาน ในช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าก็จะมีทุกท่านมาร่วมทำบุญกันหลายคนมากครับณทางเข้าวัดก็จะมีรถจอดเต็มไปหมดเลยครับณลานกว้างก็จะมี รถจอดอยู่เยอะเลยครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อาสาที่ทางหลวงพ่อได้ขอให้มาช่วยดูจราจรนะครับ และทางเข้าวัดก่อนที่จะถึงศาลานะครับ ก็จะมีคนจอแจเต็มไปหมดเลยครับทุกท่าน ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ก็จะมีซุ้ม โรงทานนะครับ ปีนี้คนจะน้อยหน่อยครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดนะครับ อาหารหวานคาวที่อยู่ตามโรงทานทุกท่านสามารถหยิบจับมารับประทานได้ครับผม ไม่มีการเสียตังค์แต่อย่างใดนะครับ ทุกอย่างเป็นทานหมดครับ ในงานทำบุญกฐินวันนี้ก็จะมีการนิมนต์พระวัดอื่นมาร่วมสวดด้วยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ กักบริเวณทุกท่านที่จะเข้าไปอยู่ในกลางงานนะครับ ก็จะมีการฉีดยาพ่นยาฆ่าเชื้อกันก่อนนะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยยืนอยู่ครับ ภายในวันกฐินวันนี้ทางหลวงพ่อก็มีของที่ระลึกวันกฐินแจกทุกท่านด้วยครับ ซึ่งก็มีเป็นจำนวนจำกัดนะครับ ซึ่งมีเท่าไหร่ผมเองก็ไม่ทราบนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงกองอำนวยการจะมีคนมาร่วมทำบุญเยอะแยะเลยครับ และ สำหรับท่านใดที่ไม่อยากทำบุญด้วยแบงค์นะครับ อยากทำบุญด้วยระบบดิจิตอลหรือยิง QR Code นะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่โฆษก ภายในกองอำนวยการได้เช่นกันครับ ส่วนตรงนี้เป็นทางเข้าศาลาครับผม หลังจากขึ้นมาบนศาลานะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นซุ้มกฐินนะครับ ก็จะมีปัจจัยติดบ้างแล้วครับ แล้วก็พระภิกษุที่มาร่วม สวดกฐินและพระทางวัดนะครับ ท่านก็เตรียมตัวขึ้นฉันภัตตาหารเช้าครับ ตอนแรกก็ยังมีคนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ซุ้มต้นไม้ ซุ้มดอกไม้นะครับ ถ้าท่านใดอยากถ่ายรูปก็อย่างที่เห็นตามภาพเลยครับ สามารถมาถ่ายรูปได้ครับ หรืออยากมานั่งเล่นพักผ่อนจิตใจก็สามารถมานั่งได้เช่นกันนะครับ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการถ่ายรูปให้ดูบ้างเล็กน้อยนะครับ หลังจากเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วพระภิกษุท่านก็เริ่ม เลือกภัตตาหารเพื่อฉันเช้านะครับ หลังจากท่านฉันเช้าเสร็จแล้วท่านก็จะเตรียมตัวขึ้นพระอุโบสถนะครับ สำหรับภัตตาหารที่พระท่านฉันแล้วหรือเลือกแล้ว ญาติโยมทุกท่านสามารถรับช่วงต่อ นำไปรับประทานได้ครับหลังจากที่พระภิกษุท่านฉันเช้าเสร็จแล้วท่านก็เตรียมตัวขึ้นพระอุโบสถครับซึ่ง ญาติโยมที่มาร่วมงานก็ทำการจัดแถวนะครับระหว่างที่ยังไม่เริ่มทำการจัดแถวญาติโยมทุกท่านนะครับท่านเจ้าภาพและอีกหลายๆท่านก็มาขอถ่ายรูปนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับนำกลับไป ดูที่บ้านนะครับ หลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว ทางท่านเจ้าภาพและผู้มาร่วมทำบุญกฐินและพระป่าก็เริ่มจัดแถวเดินเวียน รอบพระอุโบสถนะครับโดยจะต้องเดินไปประมาณ300 เมตรนะครับเดินขึ้นเขาไปนะครับ ในระหว่างนี้ถ้าทุกท่านหรือบางท่านเดินไม่ไหวนะครับก็จะมีรถตุ๊กๆ3ล้อคอยรับบริการขึ้นลงส่งอยู่ครับสำหรับทุกท่านที่ไม่สามารถเดินขึ้นได้หรือเดินขึ้นไหวนะครับก็จะมีตุ๊กๆ3ล้อคอยรับส่งอยู่ครับ หลังจากเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ท่านเจ้าภาพพระป่าและเจ้าภาพกฐินก็ พากันเดินขึ้นโบสถ์ครับส่วนบางท่านที่เดินไม่ไหวก็จะนั่งตุ๊กๆขึ้นไปแทนครับ ในระหว่างทางขึ้นโบสถ์จะเห็นได้ว่าหลายท่านค่อนข้างเหนื่อยนะครับเพราะว่าทางค่อนข้างชันและไกลมาก ก็จะมีแต่หนุ่มๆสาวๆนะครับ ที่เดินขึ้นนะครับ ต้องเรียกเลยว่าเหนื่อยมากครับยิ่งเหนื่อยมากก็ยิ่งได้บุญมากครับทุกท่าน สำหรับทุกท่านที่ขึ้นมารอหน้าพระอุโบสถแล้วก็เริ่มตั้งแถวนะครับโดยเข้าไปในเขตพระอุโบสถก่อนนะครับ หลังจากนั้น ก็ได้เดินเวียนรอบพระอุโบสถ3รอบครับ ภายในปีนี้ หลวงพ่อท่านเจ้าวาดท่านบอกว่าจะไม่รับกฐินภายในพระอุโบสถนะครับเนื่องจากว่า อยู่ในช่วงสถานการณ์ โควิดครับ ท่านก็นั่งรับ แค่หน้าพระอุโบสถเท่านั้นนะครับ หลังจากเวียนรอบพระอุโบสถ3รอบแล้วก็ได้ขนต้นกฐินและต้นผ้าป่ารวมถึงผ้าบังสกุลทั้งหลายครับ หลังจากวางข้าวของเสร็จแล้วก็มีการโปรยทานเพื่อทำบุญพิธีนะครับ หลังจากโปรยทานเรียบร้อยแล้ว ก็ มาทำการบูชาพระขอศีลกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปที่3จะไปต่อในอนาคตนะครับจะอยู่ในช่วงกล่าวคำถวายครับ